สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม เป้ยนาเวง
Thank you for attending today's match.
นะครับ
Will you please welcome Liverpool
วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล
and your Leeds United?
สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับลีดส์ ยูไนเต็ดนะครับ เปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 นะครับ ตั้งค่าให้ เอ ไอ หรือว่าคอมพิวเตอร์แข่งกันเองครับ โดยมีผมเป้ยนาเวงครับ เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะฮะ รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้ครับ และที่สำคัญนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยทุกท่านณที่นี้ด้วยนะครับรายชื่อนักเตะในวันนี้ที่ผมจัดลงกับของจริงอาจจะไม่ตรงไงก็ขออภัยด้วยเด้อ ทั้งสองทีมครับทำการทักทายก่อนที่จะฟาดแข้งในวันนี้นะฮะ ทั้งสองทีมนี้จัดชุดใหญ่ใส่กันเลยนะฮะ และนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านครับลีดส์ ยูไนเต็ดนะฮะวันนี้มาระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะฮะ คู่นี้ครับรับประกันความมันนะฮะเดือดแน่นอนนะฮะ กองหน้าของลีดครับเป็นทางด้านของแบมฟอร์ดนะฮะยืนเป็นหน้าเป้าครับและนี่คือรายชื่อทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้มาระบบ สี่ สามสาม
Thank you. Enjoy the game.
เช่นเคยนะฮะ ตรงกลางมีเตียโก้ครับไวอาดุมแล้วก็เคอร์ติสโจนนะฮะแนวรุกมีซาร่ามาเน่แล้วก็ฟิมิโน่ครับ เอาเกมค่ำคืนนี้ครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับลีดส์ ยูไนเต็ดเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านครับมาชุดเสื้อสีขาวกางเกงสีขาวนะบุกจากซ้ายไปขวามือของเพื่อนๆนะฮะ ส่วนด้านของลิเวอร์พูลครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีแดงครับบุกจากขวาไปซ้ายนะฮะฟลิปครับไหลต่อมาทางด้านของโรเบิร์ต แทงมาเป็นช่องเอานี่ครับลีดส์ ยูไนเต็ดพาบอลขึ้นมาฟาบินโญ่ยังดักบอลไว้ได้นะ อาโนครับชิปเข้ากลางมาเตียโก้ครับให้มาที่ฟิมิโน ฟิมิโนมองหาเพื่อนครับให้มาที่โจน โจนมาด้านซ้ายมาเน่เอาครับโรเบิร์ตสันเติมแล้วมาเน่ให้มาที่โรเบิร์ตสัน โรเบิร์ตสันมีจังหวะได้คอสนะแต่ยังไม่เปิดนะครับ โรเบิร์ตสันพาบอลมาเองจะย้อยเข้ามาโมงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากการจากการโหม่งของฟิมิโน่ฮะ โอ้ทีมเยือนออกนำเร็วนะวันนี้ เนี่ยกองหลังของลีดไม่ยอมเข้าบอลนะแล้วปล่อยให้ทางโรเบิร์ตสันนี่ ไปคอร์สเข้ามาง่ายๆเลยนะ เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ฟีมิโน่ครับในนาทีที่แปดนะฮะ ทีมเยือนขึ้นนำเลยครับ
Goal for Liverpool. Number nine,
เอาเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดครับต้องเอาหน่อยนะฮะตอนนี้
Roberto Firmino.
โรเบิร์ตครับ คืนมาทางด้านของ ฟลิป ฟลิปมาด้านซ้ายเอาตรงนี้แบมฟอร์ดพลิกได้ครับให้มาที่โรเบิร์ต โรเบิร์ตไม่ผ่านโรเบิร์ตสัน เอาโรเบิร์ตแหวกมาสองแบมฟอร์ดพลิกได้ตรงนี้จะไปต่อไม่ผ่านฟาบินโญ่นะฮะ ฟิมิโน่ เกิดติดโจนฮะ ให้กลางมาไว้ดุมวางยาวทันทีที่ซาดิโอมาเน่ มาเน่มีพื้นที่อีกแล้วมาเน่เลี้ยงจี้เข้ามาหนึ่งจังหวะหนึ่งครับ จังหวะนี้กดด้วยขวาเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์โอ้โห สองศูนย์แล้วฮะในช่วงต้นเกมเท่านั้นเอง นี่คือความสามารถของมาเน่นะฮะ โอ้โหมาคนเดียวครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ งานหนักนะฮะเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดครับยุงทองของเรา
Goal for Liverpool. Number ten, Sadio Mane.
คริชนะ มาที่โรเบิร์ต เควินฟิลิป เควินฟิลิปครับใช้ตัวบังนะ ยังคลองบอลอยู่ครับยกมาด้านซ้ายคริชมาด้านซ้ายสุดดัลลัส ฟิลิป ฟิลิปนี้จ่ายติดไวดุมฮะเตียโก้เก็บบอลได้ครับให้มาที่ฟิมิโน ฟิมิโนมาด้านซ้ายที่ซาดิโอมาเน่ครับ มาเน่พาบอลจี้เข้ามา มาเน่มีความเร็วนะฮะดึงจังหวะหนึ่งครับย้อนมาที่โรเบิร์ตสัน สองประตูของลิเวอร์พูลนี้ได้มาจากฝั่งซ้ายหมดเลยนะฮะมาเน่ปาดเข้ามาซาร่าโอ้โหลูกนี้ครับแม่ อุตสาห์ตัวของลีดเซฟไปได้นะฮะ เกือบ สามศูนย์ นะฮะ อัพลีดยูไนเต็ดจะสวนกลับบ้างฮะลีดแบมฟอร์ดครับฉีกมาบอลด้านข้างฮะแบมฟอร์ด ย้อนขึ้นมา ยังได้ครับลีดยูไนเต็ด แบมฟอร์ด คืนมาที่ดัลลัสดัลลัสเสียบอลให้กับเตียโก้ เตียโก้ครับพาบอลแตะหนียาวๆขึ้นมา เตียโก้คันตาล่าฮะ มองเข้าในแล้วจังหวะนี้ เปิดเข้ามาโมงย่อยๆโอ้โหเช็ดๆบางๆแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะฮะ ฟิมิโน่ เอาครับลีดเก็บบอลได้ครับ โรเบิร์ตดันขวามีครับเอาครับตรงนี้ลาฟินยาลาฟินยาโดนโรเบิร์ตสันตามมาเสียบนะอยู่หมัดนะลูกนี้ ฟาบินโญ่ครับคืนมาที่โรเบิร์ตสัน มานี่ครับ ฟิมิโน่ยอมที่ไวนาดุม เอาครับเตียโก้ เตียโก้ยังไงฮะ ตั้งใหม่ครับที่คาบาก คาบากวางนี่น่าจะแรงไปเยอะนะพี่แม่ ยังฟิตนะคาบากถ้าลงมานะฮะ เตะทีนี่บอลออกข้างเลยนะฮะ เอาตอนนี้ครับครึ่งแรกครับผ่านมาสามสิบนาทีแล้วนะฮะ สองศูนย์นะตอนนี้ โรเบิร์ตแหวกมาสองฮะ โยนด้านขวาให้เพื่อนเล่นยากครับแต่ว่ายังตามเก็บบอลไว้ได้ฮะลีดยูไนเต็ดหายยิ่งครับคืนมา ฟิลิป ลาฟินยา ลาฟินยาครับฝากบอลที่ฟิลิป ฟิลิปให้มาที่แบมฟอร์ดพลิกได้ครับจะ one two หรือเปล่าไม่ one two นะฟิลิป จ่ายมายังได้ครับคริสมาที่ทางด้านของแบมฟอร์ดไหลต่อมาด้านซ้ายเฮริสันปาดเข้าในแบมฟอร์ดนี่มันย้อนหลังนิดเดียวนะแม่ โอ้ถือว่ามีจังหวะทำประตูนะว่ามัน จังหวะมันติดขัดหมดเลยนะทางด้านของลีดยูไนเต็ดนะฮะ บอลทางด้านของโรเบิร์ตสันครับ มานี่ได้บอลนะ โจทย์เลยกับมานี่ไหลมาที่ฟิมิโน วานาดุม เอานี้ฟิมิโน ติงจี้เข้ามายังไงฮะมาด้านซ้ายที่โรเบิร์ตสัน มานี่ไปมาโรฟิมิโนแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ โอ้โหชัดเจนนะลูกนี้ล้ำหน้านะ อ่ะยิงเปิดเข้ามา เตียโก้ ฟิมิโน วนก่อนหนึ่งรอบครับย้อนมาที่ไวดุมครับฟิมิโนเอาเตียโก้มาในวันนี้เตียโก้เข้าซ้ายจะจิ้มต่อเอ้าลูกนี้เข้าทางฟิมิโนกดด้วยซ้ายตัวซับมีไหมแต่ว่าน่าจะล้ำหน้าไปก่อนนะฮะ รอดตัวไปครั้งนึงสำหรับลีดยูไนเต็ดนะฮะ โอ้โหดูครับภาพช้าแม่อัศจรรย์บังนะฮะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วนะฮะ ต้องดูว่าครึ่งแรกกรรมการจะทดกี่นาทีนะครับ ครึ่งแรกครับกรรมการทด สองนาทีนะฮะเพื่อน ไวดุม ฟิมิโน เอานี้คือติดจน จิ้มต่อมาซาดิโอมาเน่ สามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห ได้ลูกที่สามในช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกนะฮะ เรียบร้อยครับ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์นะฮะ นี่แค่ครึ่งแรกนะฮะเพื่อน มานี่อีกแล้วนะวันนี้คนเดียวสองลูกครับ มีลุ้นแฮตทริกครับวันนี้ซาดิโอมานี่
Goal for Liverpool. Number ten,
ผู้ตัดสินครับ ยังไม่เป่านะฮะ
Sadio Mane.
แล้วก็เป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะเพื่อนครับ ลิเวอร์พูลทีเยือนครับบุกมานำอยู่สามประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะเพื่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับผม เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะ ครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลนำ สามศูนย์นะตอนนี้ครับ ลีดส์ยูไนเต็ดครับมีเวลาให้แก้ตัวอีกประมาณสี่สิบห้านาทีนะฮะ ครึ่งหลังครับลิเวอร์พูลส่งออกเลดเชมเบอร์เลนลงมานะฮะ น่าจะลงมาแทนด้านของเคอร์ติสโจนนะฮะ ครับฟิมิโนโอ้โหแหวกสองมาเองครับแต่ว่าด่านสามไม่ผ่านทางด้านของคูเปอร์ฮะ แบมฟอร์ด ละโรเบิร์ตเบอร์โรเบิร์ตฮะยอมมาฟิลิป ลิ้นพันกันนะเมื่อสักครู่นี้ ครับเตียโก้ เอาทางขวาที่อาโนชิปเข้ากลางมาที่ไวนาดุมครับดีดลงมา เฟอร์มิโน เอาเชมเบอร์เลนดึงเข้าซ้ายเชมเบอร์เลนไหลต่อมาโอ้โหนิดเดียวแม่ liverpool ยังได้ทุ่มครับเปิดเกมข้างหลังมานี่ liverpool นี่เปิดเกมบุกเลยนะฮะ อาโนครับ เข้ากลางครับที่ไวนาดุม ชิปลูกนี้เข้ามาแต่ว่าลีดครับยังป้องกันไม่ได้ แบมฟอร์ดครับต้องลงมาล้วงบอลต่ำเลยนะแม่ อาบลาฟินยา ลาฟินยาตรงนี้โดนคาบาครับแย่งบอลมาได้ โรเบิร์ตสันให้มาจีมาเน่ครับ วันนี้ครับมาเน่มีแฮตทริกนะฮะมีลุ้นแฮตทริกนะเพื่อน พอตอนนี้เจ้าตัวยิงไปสองลูกนะฮะเหลือลูกเดียวครับแฮตทริกทันที ฟิมิโนฟิมิโนตะลุยมาเองฟิมิโน ไอมาที่โมฮัมเหม็ดซาร่าซาร่า ดึงสวยฮะมาที่อาโน อาโนไหลมาที่ไวนาดุมแหวกสองไวนาดุมหลุดมากดด้วยขวาเรียบร้อยครับสี่ประตูต่อศูนย์โอ้โห แมตช์นี้ครับ liverpool ปล่อยของนะฮะ เรียบร้อยครับ ฟิลิปแมะ ตอนนี้ครับลีดส์ยูไนเต็ดต้องเริ่มเกมใหม่อีกแล้วนะฮะแม่ เอา liverpool หลุดมาด้านซ้ายแล้วครับทางด้านของฟิมิโน โรเบโตฟิมิโนยิงด้วยซ้ายทันทีแต่ว่าบอลมันถักเสาออกไปนะ ยังครับยังครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number six, Thiago. Coming onto the pitch,
ครับเตียโก้ครับโดนถอดออกแล้วฮะแล้วก็
number seven,
ส่งด้านของเจมิลเนอร์ลงมาครับผม
James Milner.
ตอนนี้สกอร์ยัง สี่ศูนย์ อยู่นะฮะ มาลุ้นครับว่าวันนี้ครับลีดจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะฮะ ลูนี่เฮริสันครับได้โมงเช็ดครับแต่ว่าบอลมันก็ลึกเกินไปฮะ โอซานคาบะครับ ชิปเข้ากลางที่ไวนาดุม ฟิมิโนยอมที่ไวนาดุมครับ ไวดุมยังไง เอาตรงนี้เสียบอลเองนะแม่ ลีดครับหยอดตรงนี้มาโรเบิร์ตสันยังดักทางไว้ได้ครับ ไวนาดุมโอ้โหตอกส้นมาที่มิลเนอร์ครับ ฟิมิโนคืนมาที่เจมมิลเนอร์ ไวนาดุม วางด้านขวาสุดที่ทางด้านของอาโนทันเนี่ยไม่ทันใช่ไหมบอลจะออกไปก่อนนะครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
อ๋อมีการเปลี่ยนตัวอีกคนนึงฮะทางด้านของ
number eleven, Mohamed Salah,
ไทเลอร์โรเบิร์ตฮะ โดนถอดออกครับ
to be replaced by
แล้วก็ส่งพาโบเฮอร์นันเดสลงมาครับส่วน liverpool ครับถอดซาร่าออกฮะ
number twenty-three, Xherdan Shaqiri.
แล้วก็ส่งทางด้านของเชอร์ดานชาคิลี่ลงมา แต่ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วง ยี่สิบ นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ สกอร์ครับ liverpool ยังนำอยู่ สี่ศูนย์ โอ้จังหวะ set play ขึ้นมาจังหวะนี้ฮะถือว่าทำได้สวยฮะสำหรับ liverpool ไหวดูไหมฮะ เข้ากลางมา มิลเนอร์วางด้านขวาที่ทางด้านของเชอร์ดานชาคิลี่ ชาคิลี่แต่ว่าลูกนี้โอ้ทับบอลลั่นไปเองนะแม่ ทับบอลออกเองนะฮะชาคิลี่เมื่อสักครู่นี้ ครับมาดูจังหวะบุกของลีดส์ยูไนเต็ดบ้างนะฮะ เฮอร์นันเดส ยกมาที่ลาฟินยา ลาฟินยาเลี้ยงจี้เข้ามา โดนกับโรเบิร์ตสันนะฮะให้มาที่เฮอร์นันเดสต่อมาที่แบมฟอร์ดเข้าขวาแบมฟอร์ดยังไงไหลมาที่เฮอร์นันเดสเอาแล้วครับลีดส์ยูไนเต็ดไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสี่แล้วนะฮะ ตีไข่แตกได้นะครับสำหรับทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดนะฮะ นี่ครับแบมฟอร์ดนะฮะยิงเองก็ได้แต่ไม่ยิงครับเลือกจ่ายมาที่ด้านของเฮอร์นันเดส เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสี่ ตอนนี้สกอร์ครับ liverpool นำอยู่ สี่หนึ่ง นะฮะ มานี่ครับ ชิมเบอร์เลน ชิมเบอร์เลน ให้มาที่มานี่มานี่บอลลงสวยครับ มานี่โอ้โหไปไม่ได้ครับตรงนี้เอาเสียบอลอีกครับมานี่ ตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันนี้ liverpool น่าจะคว้าสามแต้มนะในเกมการจำลองการแข่งขันนะฮะ ส่วนคู่แข่งขันจริงนี่ต้องลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะฮะในวันแข่งจริงเลยนะครับ ชเบเลนครับให้มาที่ซาดิโอมาเน่ มาเน่ดึงซ้ายโยกขวา โดนจะพัดโอ้ย ของบอลเกินไปครับมาเน่ ตอนนี้ครับ liverpool นี่ครองเกมได้หมดแล้วนะฮะ มิลเนอร์ครับออกมาด้านซ้ายที่มานี่ มานี่คืนมาทางด้านของไวนาดุม คาบาครับ โรเบอร์สันมาที่มานี่ ตีคอบอลเล่นกับเวลาแล้วฮะฟิมิโน่ เขากามามิลเนอร์พักอกมาที่เชมเลนไหลต่อมาที่จอร์กิรี เอาครับ liverpool ได้ประตูที่ห้าในช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังนะฮะ ลอยครับ นี่ครับพักอกลงโอ้โหจังหวะนี้ถือว่าสวยงามเลยนะ
Goal for Liverpool, number twenty-three, Xherdan Shaqiri.
ครึ่งหลังกรรมการทดสามนาทีนะฮะ บอลที่เฟมิโน่ครับ จ่ายติดฮะเอาครับนี่ทดสามทีแล้วก็ผู้สิงห์กระเป๋าเวลาการแข่งขันทันทีนะฮะ การจำลองการแข่งขันระหว่างลีดส์ยูไนเต็ดกับ liverpool ครับ liverpool บุกมาชนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งคว้าสามแต้มกลับบ้านนะครับ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ล naweng ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า